สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันในช่อง SAKURA แชแนล อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาสอนทำตัวขาดครึ่งท่อนบนกัน เอ้ย ท่อนล่างขาดครึ่งนะคะ ให้เหลือแต่ท่อนบนนะคะ เดี๋ยวพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวละครตัวไหนก็ได้นะคะ แล้วก็กดตรง item นะคะ เลือกนะคะ มันเป็นที่นั่งสีเขียวแบบนี้นะคะ แล้วก็กดนั่งไปเลย แล้วเราก็กดไปอีกรอบนึงให้มันขึ้นเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดลบนะคะ ให้เป็นตัวเล็กๆเลยนะคะ นี่ให้เล็กแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วแล้วก็กดร้อยขึ้นมา แล้วเราก็กดไปตรง item อีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็กดมาตรงนี้ค่ะ U P P E R B O D Y อ่านว่า อะไรไม่รู้ค่ะ <laughs> แล้วก็กดเช็คตรงสีม่วงๆแบบนี้นะคะ โอเค แล้วเราก็กดคูณห้า กดบวกไปเรื่อยๆเลย นี่ เห็นไหม ตัวก็จะเริ่มใหญ่แล้ว และไอ้ตรงท่อนล่างนะคะ ก็จะเล็กลงมา นี่นี่นี่ นี่นะคะ เราก็กดบวกให้เป็นขนาดใหญ่ปกติเลยนะคะ นี่ใหญ่ปกติเลย นิดนึงนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับครึ่งตัวท่อนบนนะคะ นี่ ส่วนครึ่งล่างนะคะ เราได้สอนไปแล้วนะคะ นะคะ ลองไปทำกันดูนะ เห็นไหมก็จะจิ๋วๆแบบนี้ ถ้าไม่สังเกตก็จะไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ เดี๋ยวเราลองกดบวกเงาที่มันเป็นเงาเห็นทั้งตัวดูนะคะ เผื่อจะไม่เห็นเงาข้างล่าง นี่นะคะ มันก็จะเป็นแบบประมาณนี้ นี่นะ ก็เราไปทำกันดูนะคะ ง่ายมากๆเลย ก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย